สวัสดีครับโกอั๋นเองนะครับ หลายคนนึกว่าโกอั๋นอาจจะแก่แล้ว แต่ว่าจริงๆคำว่าโกแปลว่าพี่ชายคนโตครับ เลยเป็นที่มาของร้านโกอั๋นนี่แหละครับ ผมชื่อเล่นชื่ออั๋น คนใต้มาเป็นเขยคนชลบุรี ก็เลยแบบมาเปิดร้านอยู่ที่นี่นะครับ เปิดได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับผม แล้วก็ขยับขยายมาเรื่อยๆ ด้วยความชอบที่จะกินติ่มซำแล้วก็ผมมาอยู่ชลบุรีนานแล้ว แต่ว่าเหมือนอาหารเช้าของที่เนี่ยครับเขาไม่ค่อยมีแบบติ่มซำทำสด ผมก็เลยแบบเฮ้ยอยากกินเนาะก็เลยไปร่ำเรียนมาคิดค้นสูตรด้วยตัวเองจนได้มาเปิดอยู่ทุกวันนี้ครับผมครับ ก็จะมีอาหารที่หลากหลายมาก แต่ว่าตัว main หลักของเราจะเป็นติ่มซำที่ทำสด แล้วผมก็โชคดีอีกนะครับ ว่าที่นี่เราใกล้แหล่งวัตถุดิบ เราใกล้ตลาดอ่างศิลาพวกวัตถุดิบทะเลทั้งหมดเลยครับ จะสดมากๆเลย เรามีทั้งกุ้งหอยหมึกปูปลาเรามีครบเลยครับ ก็คือถ้ามาที่นี่เราก็จะเป็นติ่มซำสไตล์แบบซีฟู้ดนะครับ ก็คือได้ครบจบทุกเข่งนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 30 บาทเท่ากันทุกเข่งเลย ไม่ว่าจะเป็นซาลาเปาฮะเก๋าติ่มซำแล้วก็มีให้เลือกมากกว่า 80 หน้า แล้วก็ยังมีอาหารเช้าแบบนานาชาติอีกนะครับ ก็ลองมาเลือกชมเลือกกินกันได้ครับยินดีต้อนรับนะครับ